ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีความเมตตากรุณาทั้งหลาย วันนี้เป็นวัน ประจำเดือนสหวาระ หมายถึงว่า คนที่เกิดในเดือนนี้ ร่วมทำบุญด้วยกัน หลายๆท่านเกิดในเดือนนี้ร่วมทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลา หลากหลายชนิด หลายพันกิโลกรัม ปล่อยวัวท้อง10 ตัว แล้วก็ถวายสังฆทานกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ที่เดินทางมาจากทิศานุทิศ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ผาสุกวนิช ของท่านอาจารย์ พระครูปลัดทวีธรรมเทโว พระเถระที่ใจกว้าง พระเถระที่มีเมตตา พระเถระผู้มีอัธยาศัยไมตรีดี นอบน้อม นุ่มนวล น่ารัก แล้วก็หนักแน่น น่าชื่นใจ น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นที่สุด นั่นก็คือการปล่อย โค หลายตัว ให้เกษตรกรเอาไปใช้ เอาไปดูแล เอาไปรักษา แล้วก็เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ นึกถึง คำที่พระเดชพระคุณพระเถระท่านหล่อหลอมไว้ เณร ต้องรักษาศีลให้ดีนะ ท่าน ฉันข้าวของเขาแล้วนะ ข้าวก็หาด้วยความยากลำบาก กว่าจะ ทำมาหากิน เอาข้าว ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ตัวเอง ก็ยังเกียรติมาทำบุญ เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าต้องได้บุญ ต้องทำตัวให้ดี มีศีลาจารวัตรงดงาม เป็นเนื้อนาบุญให้โยมเขา แต่ถ้าหากไม่เป็นเนื้อนาบุญนะ เดี๋ยวจากโลกนี้ไปตายจากโลกนี้ไป ต้องเป็นวัวเป็นควาย ให้เขาไถนานะ ให้เขาเทียมเกวียน นึกถึงภาพ ที่ ครูบาอาจารย์ท่านหล่อหลอมเอาไว้ ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าโอ้ เห็นวัวเห็นควายคาใดก็มีความรู้สึกว่า มันลำบากมากเลยนะ ถูกเขาตี บางครั้งบางทีก็เอาตะกร้อครอบปากไม่ให้กิน จนกระทั่งกว่าเขาจะได้เสร็จสิ้นสุดงานถึงจะได้กิน ตีบ้างทำร้ายบ้าง คาดเกวียนบ้างไถนาบ้าง กว่าจะหยุด นึกถึงในใจว่าโอ้เจ้าพระคุณ อย่าได้มีโอกาสเกิดมาเป็นวัวเป็นควายเลย เพราะฉะนั้น พระเถระท่านก็พยายามสอนลูกศิษย์ รักษาตัวให้ดี เป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุการ ไม่ว่าจะเป็น คุณธเนศลักษณ์ องค์วัฒนพัฒน์กับคุณซุยล้างแซ่ตั้ง เป็นเจ้าภาพ โค2 ตัว 50,000 บาท นอกจากนี้ครอบครัวสุรวีรธรรม มีนายแพทย์วรพจน์สุรวีรธรรม คุณหมียงสุรวีรธรรม คุณวราพรคุณจิตมาคุณวรวรรณสุรวีรธรรม เป็นเจ้าภาพโค1 ตัว ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหมือนให้ชีวิตเขา ไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์ ท่าน ดร.จันทรแสงสุวรรณวาว ดร.นิรันดร์แสงสุวรรณวาว เป็นบุตรธิดาผู้มีความกตัญญูกตเวที ตั้งใจ สร้างบุญให้พ่อให้แม่คุณมาริกา ไพบูลย์สมบูรณ์ ตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ให้ท่านแข็งแรงสุขภาพร่างกายดี เป็นเจ้าภาพโคหนึ่งโค หนึ่งตัว นอกจากนี้และ บรรดา ญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย ช่วยงานวัด ช่วยงานพระ ก็มีศรัทธา คุณแม่จงจิตหรือแม่มานุทองเจริญ คุณสมใจอาถาน คุณดวงใจสมบัติพงศ์คุณนลินทร์ นันทนวัฒน์ เป็นเจ้าภาพโคอีกหนึ่งตัว ขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนี้แล้ว ครอบครัวอภิบาลภูลผล คุณวราพรคุณทวัชชัยคุณฉัตรแก้วคุณฉัตรชัยคุณฉัตรทิพย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมครอบครัว วานิชยากุรานนท์ คุณพนีและคุณพันลายวานิชยากุรานนท์ คุณถนอมพรสุรวีรธรรม และอีกหลายๆท่านร่วมเป็นเจ้าภาพดังกล่าวแล้ว ขอบุญกุศลดังกล่าว อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนและอย่าจนกว่าใคร ขอให้สุขภาพร่างกายดี ด้วยอานุภาพของการ ปล่อยชีวิต ปล่อยสัตว์ให้เป็นทานดังกล่าว ให้ชีวิตเป็นทานดังกล่าว ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ